สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมมาเล่นเกม Basketball Zero นะครับ หวังว่า ผมจะไม่เจอแฮกเกอร์เหมือนในคลิป Bluelock นะ <laughs> อันนี้ผมเดาว่ามันก็เป็นเกมบาสตามชื่อนะ แต่ผมไม่รู้ว่า เล่นยังไง เดี๋ยวต้องลองดู เอาแป๊บนึง ผมสีส้มนี่ เมื่อกี้ผมวิ่งกับสีน้ำเงินอย่างกับเป็นทีมเดียวกันเลย แย่งยังไงอ่ะ อ๋อกด E โอ้ โอ้ เขาโยนเข้าด้วยสวยงาม มา อ๋อ อ้าวผมส่งไปให้เขาเหรอผมส่งให้ไปตอนไหน อ๋อ อ่ะ อ๋อเพราะว่าพอดีผมไม่ค่อยได้ดู basketball ผมเลยไม่รู้ ว่าเมื่อกี้มุมเมื่อกี้คือโอ้โหกระเด็น <laughs> มันเป็นมุมส่งแล้วทำไมผมต้องส่งอ่ะ ทำไมเป็นผมตลอดเลยส่งมาให้ผมสิเพื่อน ผมฟรีอยู่เนี่ย โอ้โห โอ้โหโยนให้ใครอ่ะ โอ้โห ยิงอย่างเดียวเลย อ่ะอันนี้โอ้โหนี่คืออะไร
目がついてくる。
ใช่ผมลืมตาอยู่ตอนนี้ มันคืออ้าว แล้วแอนิเมชันตั้งเยอะสุดท้ายก็ อ๋อผมโดน หักเข่าเลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ้าว มีแอนิเมชันอีกแล้ว ฮะ what อ๋อสำหรับโดนแย่งเนี่ยนะต้องมีแอนิเมชันด้วย อ๋อไม่ทัน ไม่นะ ส่งให้ผมโอเคเขาส่งให้คนหนึ่ง คือฮะ ผมยิงยังไงอ่ะ <laughs> งงมากเลย อ๋อแป๊บนึงเมาส์ซ้ายคือยิงต้องกดค้างอ๋อโอเคผมกด เมื่อกี้ผมไปกดเมาส์ขวาไม่รู้เพราะอะไรด้วย โยนให้ เข้าไหมนะไม่เข้าเฮ้ย เย้ emote ไม่ emote ก็ได้ <laughs> ขาผมอีกอะ <laughs> รู้สึกผมเล่นเกมนี้แล้วอยู่บนพื้น <laughs> นานกว่า เดินอีก โอ้ แพ้เลยเสียใจ เฮ้ยนั่นมันฝาแฝดผมหรือเปล่าน่ะอ๋อไม่เขาใส่แว่น นี่คือสไตล์อ่ะลองสปินสิ ระดับแดงคือดีที่สุดเหรอ ผมเป็นยักษ์ โอเค สไตล์ผมคือยักษ์ แต่ตัวผม ตัวกระติ๋ว <laughs> stat โอเค โซน อันนี้คือพลังของผมคือวิ่งเร็วขึ้น ไม่เอา สุ่มใหม่ สุ่มใหม่ ต้องให้ได้ระดับทองขึ้นไป ม่วง ล็อกดาวน์ ขโมย จริงๆก็ค่อนข้างดีนะ แต่ไม่เอา ผมต้องได้ระดับทองขึ้นไป อีกละ มาสุ่มครั้งสุดท้าย โอเค ผมวิ่งเร็วขึ้น ถ้าลูกบอลไม่มีใครถือ อ่ะ โอเค เอาเฮ้ย โอ้ คนนั้นเขาแย่ง ทำไมผมโดน ผมกดอะไรผิดแน่เลย มันต้องมีวิธีกดที่เพื่อผมไม่รู้ <laughs> ส่งให้ผม ขอบคุณครับ ส่งให้ สวยงาม ส่งให้ผม ส่งให้ผม โอ้ สวยงามคุณหลบ อ้าว นั่นไง ทำไมคุณไม่ส่งผมฟรีอยู่เมื่อกี้ กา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  ทำไมไม่ส่งให้ผมกัน คนนั้น AFK นั่นแหละ โยนไปก่อนเลย อ๋อนอเขาใช้พลังแล้ว แอนิเมชันนานมากเลย <laughs> เกมนี้มันทำจากการ์ตูน anime อีกหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่มั่นใจ โอ้ สมัยก่อน สมัยรุ่นผมมันก็มีเกมบาสนะ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ละ นานมากแล้ว เอา โอ้ no สวยงาม สวยงาม ไม่ <laughs> โยนอ้าว เอาคนนั้น AFK เหรอ โอ้ ผมไม่รู้ โอเค คนผมทอง AFK แล้วผม คือ อ่ะ อันนี้2 ต่อ 2อย่างน้อยก็แฟร์หน่อย ใช่ผม ผมต้อง เรียนรู้วิธีขโมยที่ดีกว่านี้โอ้เขาวิ่งผ่านคนนั้นเลยเหรอ สวยงามเพื่อน เย้ อ่ะฝ่ายนู้นมี3แล้วโอเคต้องระวัง โอ้ สวยงามสวยงาม ยิงเลยเอ้า เดี๋ยวยิงให้ โอ้ โทษที โอ้ ไม่นะไม่นะ โอ้สวยงาม โอ้โดนแย่งมันโดนแย่งได้ยังไง โยนให้เพื่อนสวยงาม วู้เย้ ทำดีมากโอเค ผมต้องพยายามโยนลูกบอลให้เพื่อนเพราะดูเหมือนเพื่อนจะ ชุดดีกว่าผม โอ้ what เขาใช้พลังขโมย สวยงามผมโดนแครี่มากรอบนี้แต่อย่างน้อยก็กำลังชนะ เอาไป ผมใช้พลังพิเศษของผมได้ด้วยเดี๋ยว พอมีลูกบอลเนี่ยต้องลอง วู้สวยงาม มา ว้า yes ไก่ทำไก่ทำไก่ไม่ได้ ทำกดไม่ทันโถ <laughs> จริงๆมันเป็นนกไม่ใช่ไก่แต่ มันกระพือปีกเหมือนไก่ผมก็เลยเรียกว่าไก่ สวยงามขโมยไป สวยงาม วู้ฮู้ อ๋อมีผู้เล่นที่3ฝั่งผมละดีจังโอ้คนนั้นเขาทำเป็นไก่ โอ้โหโดนหักหมดเลย <laughs> โดนหักหมดเลย เข้าไหมนะอ๋อไม่เข้า โอเค รอบนี้เข้า คนนี้ผมฟ้า skin เขาคล้ายๆตัวร้ายในไอ้เรื่องนั้นเลย อะไรอ่ะ เฮอร์คิวลิสกับพุทธอาร์คิลิสแหละ เอาเฮ้ยเมื่อกี้เขาแย่งกันแล้วกันเหรอ ทำไมลูกบอลอ๋อหรือว่าผมแย่งแล้วเขาแย่งจากผมทันที โอ้ my god 22แล้ว เกมนี้รู้สึกไม่ค่อยแฟร์เลยทีม <laughs> สวยงามชนะ เย่ โอเค ก็พอสนุกดีแต่ดูเหมือนผมอาจจะต้องมาเล่นกับเพื่อน ถ้าเล่นกับเพื่อนมันน่าจะสนุกกว่านี้ เกมแบบนี้นะ โอเค ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมลองเล่นเกมอะไรใน Roblox หรือใน Steam อะไรพวกนี้หรือ GOG โอเค อาจจะไม่ GOG เพราะส่วนมากต้องซื้อจากเว็บนั้น แต่อยากให้ผมลองเล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้เลย บ๊ายบาย